สวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจะหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับในตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด เนี่ยก็เป็นเรื่องของกรณีที่เราเนี่ยเป็นผู้ซื้อที่ดินและบ้านติดจำนองกับธนาคารเราจะต้องจ่ายหนี้ไหมเพราะเราไม่ใช่คนกู้ ข้อเท็จจริงเรื่องหนึ่งนะครับปรากฏว่าอย่างไงครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับปรากฏว่าเราเนี่ยนะไปซื้อทรัพย์ที่ติดจำนองกับธนาคารนะครับแล้วทรัพย์ตรงนี้เนี่ยมีการขายทอดตลาดที่สำนักงานบังคับคดีนะครับเมื่อการขายทอดตลาดสำนักงานบังคับคดีเนี่ยก็ต้องมีการประมูลแย่งกันถูกไหมฮะไอ้นี่ไอ้คนนี้นะครับก็ไปประมูลอย่างรวดเร็วนะครับโดยไม่ได้ระมัดระวังนะครับว่าที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยจะซื้อมาในราคาคุ้มหรือไม่นะครับเมื่อซื้อมาแล้วเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่า มีปัญหาเรื่องของนิติกรรมการจำนองหลังโฉนดนะครับที่คนซื้อต่อมาเนี่ยรับไปนะครับปรากฏว่า ในกในกอไก่เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยไปซื้อหนี้เสียจากธนาคารมานะครับก็มาเลยมาฟ้องคนที่ซื้อทรัพย์ติดจำนองหลังโฉนดนะครับคำถามก็คือว่าคนที่ซื้อทรัพย์ติดจำนองหลังโฉนดจากคนซื้อเก่าเนี่ยนะฮะ จะมีสิทธิ์ จะต้องจ่ายนะครับพูดผิดจะต้องจ่ายไหมนะครับในหนี้จำนองเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ผู้กู้จะต้องจ่ายดอกเบี้ยในอัตราร้อยละสิบเก้าต่อปีหรือไม่เพราะตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปตกลงด้วยในข้อตกลงท้ายจำนองณสำนักงาน ที่ดินนะครับในเรื่องนี้ก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดห้าเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่ขึ้นหน้าจอตัดสินไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวินิจฉัยอย่างนี้ครับเมื่อวินิจฉัยว่าการบังคับจำนองนั้นย่อมต้องบังคับเอาจากผู้เป็นเจ้าของทรัพย์จำนองเท่านั้นเพราะเป็นการบังคับเอาตัวทรัพย์จำนองโดยตรงดังนั้นเมื่อขณะฟ้องคดีนี้จำเลยที่หนึ่งมิได้เป็นเจ้าของทรัพย์จำนองนี้เนื่องจากมีการขายทอดตลาดทรัพย์จำนองตามคำสั่งศาลแล้วโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์บังคับจำนองทรัพย์จำนองแก่จำเลยที่หนึ่งจำเลยที่หนึ่งจึงไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์นะครับโจทก์เนี่ยก็คือบริษัทที่บริหารสินทรัพย์ซึ่งมาซื้อหนี้เสียส่วนตัวจำเลยที่หนึ่งนะครับ เป็นผู้กู้กับธนาคารเก่านะครับเป็นผู้กู้กับธนาคารเก่าหมายความว่า ตัวจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไปทำสัญญากู้แล้วก็รับเงินมาจากธนาคารแล้วก็ติดจำนองหลังโฉนดนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะ มีการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาลเนื่องจากจำเลยที่หนึ่งไม่ได้จ่ายหนี้นะครับทรัพย์ก็ถูกยึดไปที่บังคับคดีแล้วก็มีการขายจำเลยที่สองเป็นผู้ซื้อทรัพย์ครับติดจำนองไม่ใช่ผู้กู้ด้วยนะครับ แต่จำเลยที่สองศาลฎีกาบอกว่าจำเลยที่สองเนี่ยจะต้องรับผิดในหนี้จำนองนะครับจำเลยที่สองเนี่ยจะต้องรับผิดในหนี้จำนองนะครับเพราะศาลฎีกาบอกว่า ตัวทรัพย์จำนองนั้นเป็นของจำเลยที่สองไม่ใช่จำเลยที่หนึ่งการบังคับจำนองนั้นบังคับกับเอากับตัวทรัพย์ผู้เป็นเจ้าของในขณะนั้นเท่านั้นนะครับเมื่อขณะฟ้องจำเลยที่หนึ่งผู้กู้เก่าเนี่ยมิได้เป็นเจ้าของทรัพย์นะจำเลยที่สองเป็นจำเลยที่สองเป็นผู้ซื้อทรัพย์ซวยไปนะครับก็ต้องจ่ายหนี้จำนองก็คือจำเลยที่สองเนี่ยเป็นผู้ซื้อทรัพย์ติดจำนองจากการขายทอดตลาดนะครับ แม้ไม่ได้รับเงินมาใช้เองนะเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนะครับไปซื้อมานะครับ ไม่ได้เงินกู้เองนะครับไม่ได้ตกลงเรื่องดอกเบี้ยร้อยละสิบเก้าต่อปีด้วยก็ต้องรับผิดนะครับแต่ในส่วนดอกเบี้ยเนี่ย ศาลฎีกาบอกว่าจะรับผิดเกินห้าปีย้อนหลังเกินห้าปีไม่ได้นะฮะก็ให้รับผิดตามมาตราหนึ่งเก้าสามทับยี่สิบเจ็ดนั่นเองก็คือรับผิดดอกเบี้ยไม่เกินห้าปีไปนะครับก็ยังเบาหน่อยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่กันหน้าสวัสดีครับ